ZAAB TODAY
คุณผู้ชมคะชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อยดีกว่าค่ะใครที่กำลังมองหาทริปใกล้กรุงเทพนะคะที่ได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งของดีติดไม้ติดมือกลับบ้านททท.สำนักงานนครนายกค่ะชวนคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวชุมชนรับของดีวิถีถิ่นสัมผัสเสน่ห์ของ6ชุมชนสร้างสรรค์ในพื้นที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีและสระแก้วนะคะแล้วก็ยังมีสิทธิ์ได้รับของที่ระลึกสุดพิเศษจากททท.สำนักงานนครนายกด้วยค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายกชวนเที่ยวชุมชนรับของดีวิถีถิ่นเพียงนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวชุมชน 6 ชุมชนสร้างสรรค์รับของที่ระลึกจากททท.สำนักงานนครนายกไปเลยนะคะมีจำกัดเพียงชุมชนละ 50 ชิ้นเท่านั้นโดยระยะเวลาร่วมกิจกรรมตั้งแต่เดือนมกราคมยาวไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2569 เลยค่ะซึ่งชุมชนน่าเที่ยวทั้ง 6 ชุมชนสร้างสรรค์ที่ทางททท.สำนักงานนครนายกแนะนำให้นักท่องเที่ยวไปลองสัมผัสก็เริ่มต้นกันที่ชุมชนบ้านทุ่งกระโปรมตำบลป่าขะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์การท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบครบวงจรนะคะนักท่องเที่ยวสามารถทดลองซึมซับวิถีชาวสวนชนบทผ่านการทำกิจกรรมสนุกๆค่ะเช่นเก็บผักมาทำเมนูพื้นบ้านทำขนมทองพลับผักกรูดทำนาจับปลาปลูกป่าค่ะต่อไปก็คือชุมชนบ้านชุมพลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกซึ่งนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่เน้นกิจกรรมเรียนรู้วิถีชีวิตท้องถิ่นโดยชาวมุสลิมนะคะเช่นกิจกรรมทำโรตีผ้ามัดย้อมส่วนอีกที่ค่ะชุมชนบ้านวังรีอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกชุมชนที่ยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นชาติพันธุ์ลาวเอาไว้นะคะมีกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนค่ะเช่นปั่นจักรยานชมสวนดอกดาหลาที่เป็นดอกไม้ท้องถิ่นสามารถทานสดได้นะคะเรียนรู้วิถีถิ่นประดิษฐ์จานกาบหมากทำยาดมหอยหอมซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติของชุมชนด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่ชุมชนบ้านดงกระทงยามนะคะ ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ กับกิจกรรมและประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ของบ้านดงโฮมสเตย์ประสบการณ์ทางวัฒนธรรมไทยพวนที่หลากหลายค่ะ เช่น การสาธิตกวนขนมพื้นบ้านของชาวไทยพวน การแสดงรำวงไทยพวน การสาธิตงานฝีมือตะกร้อตะแกรงที่เป็นสินค้าขึ้นชื่อค่ะ ต่อมาคือวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเสื่อกก บ้านบางพลวงอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ มีผลิตภัณฑ์แปรรูปเสื่อกก กุ้งแม่น้ำเผา และอาหารเมนูพื้นบ้าน และอีกหนึ่งกิจกรรมห้ามพลาดเลยค่ะ คือล่องเรือชมธรรมชาติ วิถีชีวิต บรรยากาศของวัด และบ้านเรือนริมฝั่งแม่น้ำปรา และชุมชนบ้านหนองโกวิทอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว ชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีวิถีชีวิตพอเพียง เน้นภูมิปัญญาชาวบ้าน ทั้งการทอผ้าขาวม้าทำโมบายจากเศษผ้าทำขนมจีน และผลิตภัณฑ์รักโลกจากพลาสติกค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ มาเที่ยวชุมชน 6 ชุมชนสร้างสรรค์ รับของที่ระลึกจากททท.สำนักงานนครนายก มีจำกัดเพียงชุมชนละ 50 ชิ้น กิจกรรมมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2569 เท่านั้นนะคะ โหน่าไปทุกที่เลย
น่าไปมากๆเลย ไหนๆก็ไหนๆไปเที่ยวกันต่อเลยดีกว่าน้องชมพู่คุณผู้ชมคะ
ไปค่ะ
Off the Map วันนี้ค่ะ จะพาทุกคนออกเดินทางไปสัมผัสกับมหัศจรรย์ Stonehenge เมืองไทย และจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
หากแผนที่การเดินทางของคุณยังมีพื้นที่ว่างสำหรับเรื่องราวใหม่ๆ Off the Map จะพาคุณออกเดินทางไปยังเมืองน่าเที่ยวที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์จังหวัดชัยภูมิ เมืองแห่งผืนป่าและผาหินครับ Off the Map วันนี้นะครับเราออกเดินทางมาสัมผัสความงดงามของธรรมชาติที่จังหวัดชัยภูมิ เมืองน่าเที่ยว จุดแรกที่เรามากันในวันนี้นะครับเราจะมาเติมพลังใจที่วัดพระธาตุชัยภูมิ ศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของที่นี่ครับ วัดพระธาตุชัยภูมินะครับตั้งอยู่ท่ามกลางเทือกเขาภูแลนคาในพื้นที่อำเภอแก้งคร้องดงามโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นตามแบบศิลปะล้านช้างกับศิลปะล้านนาโบราณมาถึงที่นี่ก็ต้องมาสักการะพระธาตุชัยภูมิเจดีย์สีขาวศิลปะล้านช้างยอดเจดีย์เป็นสีทองเหลืองอร่ามภายในประดิษฐานพระสารีริกธาตุใครมาก็ต้องสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลและกราบไหว้หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ชัยภูมิพระพุทธรูปสีขาวคู่บ้านคู่เมืองขอพรพระยาภักดีชุมพลหรือเจ้าพ่อพญาแลผู้สร้างเมืองชัยภูมิครับ สำหรับคนที่มาที่นี่นะครับก็ต้องมาขอพรกับเจ้าพ่อพญาแลนะครับโดยการเขียนชื่อและนามสกุลลงไปบนผ้าแดงนะครับพรที่ขอเนี่ยได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือสุขภาพ เมื่อเราเขียนเสร็จนะครับเราก็เอาผ้าแดงเนี่ยไปผูกไว้ที่ต้นเสานะฮะและถ้าเราขอสำเร็จเราสามารถมาแก้บนโดยการมาผูกเพิ่มอีกครั้งได้ครับ อำเภอแก้งคอถือเป็นประตูสู่แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สำคัญของชัยภูมิครับ เส้นทางนี้มีคาเฟ่มากมายให้เลือกแวะจิบกาแฟได้ชิลๆเพื่อเตรียมตัวสู่เส้นทางธรรมชาติที่รออยู่ข้างหน้าครับ ก่อนที่เราจะไปเดินทางกันต่อนะครับ เราแวะมาทานกาแฟอร่อยๆ กันที่ร้าน B&P Coffee นะครับ ที่นี่เนี่ยอยู่ไม่ห่างจากวัดพระธาตุชัยภูมิเลยครับและนี่นะครับ เมนูที่ผมสั่งมาก็คืออเมริกาโน่น้ำลำไยเป็นเมนู special ประจำฤดูกาลนี้เลยครับ ที่นี่เนี่ยกาแฟเขาปลูกเองด้วยนะฮะแล้วก็คั่วเองด้วย มีมุมถ่ายรูปสวยๆ มากมายนะครับ โอ้โห ต้นไม้ดูร่มรื่นมาก สายธรรมชาติเนี่ยต้องชอบแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ นี่และที่นี่นะครับก็ยังมีขนมเค้กอร่อยๆ หลายรสชาติมากเลยครับ จังหวัดชัยภูมิได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งผืนป่าและผาหิน มีภูเขาสลับซับซ้อน ทั้งป่าทึบและป่าโป่ง เป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติภูแลนคา ซึ่งพื้นที่ครอบคลุมถึง 5 อำเภอ คืออำเภอเกษตรสมบูรณ์ หนองบัวแดง แก้งคร้อ บ้านเข้า และอำเภอเมืองชัยภูมิครับ ที่นี่คือต้นน้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำชี และมีธรรมชาติที่หลากหลายมากๆครับ โดยเฉพาะหน้าผา สันเขา ลานหิน และก้อนหินรูปร่างแปลกตา อย่างมอหินขาว สโตนเฮนจ์เมืองไทย สิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ครับ โอ้โห นี่คือครั้งแรกของผมเลยนะครับ ที่ได้มามอหินขาว และได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ตรงหน้าแบบนี้ หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าใครเอาหินมาตั้งไว้หรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะครับ นี่คือผลงานที่ธรรมชาติสร้างขึ้น ก่อนที่มนุษย์จะรู้จักกับประวัติศาสตร์เสียอีกครับ มอหินขาวนะครับเกิดจากการสะสมของตะกอนทรายแป้งและดินเหนียวจากทางน้ำพอมีการเปลี่ยนแปลงของแผ่นเปลือกโลกเมื่อ 65 ล้านปีก่อน จึงทำให้มีการแตกหักผุพัง และเกิดการกัดเซาะจนกลายเป็นเสาหินสูงใหญ่รูปทรงแปลกตาทั้ง 5 เสาแบบที่เราได้เห็นอยู่ตอนนี้ และกลายเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดชัยภูมิที่ทุกคนต้องมาเห็นด้วยตาสักครั้ง ในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับยังมีจุดชมวิวสุด unseen อย่างมองเบิงตะเวนและผาหัวนาคที่ได้ชื่อว่าเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดของชัยภูมิครับ พื้นที่บริเวณผาหัวนาคเนี่ยเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมากางเต็นท์เพื่อชมทะเลหมอกยามเช้าและพระอาทิตย์ตกในตอนเย็นที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกและเจ้าหน้าที่ดูแลนอกจากนี้นะครับยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาหัวนาคระยะทาง 2.66 กิโลเมตรแหล่งเรียนรู้ระบบนิเวศจากหินต้นกำเนิดให้เราได้สัมผัสคุณค่าของป่าถิ่นอีสานที่งดงามและมีเอกลักษณ์ผ่านจุดศึกษาธรรมชาติทั้ง 14 จุด มีจุดชมวิวสวยๆให้เก็บภาพเปิดประสบการณ์การเดินป่าที่น่าค้นหาให้เข้าถึงง่ายและสนุกเพลิดเพลินครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามมากแห่งหนึ่งในประเทศไทยที่นี่คือมองเบิงตะเวนหรือในภาษากลางที่เรียกว่าจุดชมตะวันนั่นเองครับมองออกไปเราจะเห็นทิวเขาสวยงามสลับซับซ้อนทอดยาวไปจนสุดสายตาเลยครับ ภาพความงดงามของพระอาทิตย์ที่ค่อยๆลับขอบฟ้าเบื้องหน้าตอนนี้นะครับคือรางวัลของการออกเดินทางที่พาเรามาถึงจุดหมายใครที่อยากสัมผัสกับความสวยงามความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่เมืองแห่งผืนป่าและผาหินนี้สามารถสอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวเพิ่มเติมได้ที่ททท.สำนักงานนครราชสีมาซึ่งดูแลพื้นที่จังหวัดชัยภูมิพร้อมต้อนรับทุกการเดินทางของทุกคนครับ นี่คืออีกหนึ่งเส้นทางที่ Off the Map อยากให้ทุกคนออกมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับสุขทันทีที่เที่ยวไทยสุขทันทีที่เที่ยวชัยภูมิครับ
คุณผู้ชมคะสุขทันทีที่เที่ยวไทยสุขทันทีที่เที่ยวชัยภูมิจริงๆนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะตามไป Off the Map ชมความงดงามของสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดชัยภูมิสามารถสอบถามข้อมูลได้ค่ะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมานะคะ
ค่ะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะเจอกันใหม่วันจันทร์กับ ZAAB TODAY นะคะวันนี้พี่มิวกับชมพู่ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ